สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องจัดนิทรรศการที่วังจันทร์เกษมนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้อนุญาตให้มีการถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ตามที่เคยสัญญาไว้นะคะว่าที่จะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับประวัติของ ท่านพระยาโบราณราชธานินทร์นะคะ ที่ ท่านเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกก็ว่าได้นะคะ เก็บรวบรวมโบราณวัตถุต่างๆในกรุงศรีอยุธยาหลังจากที่เราเสียกรุงไปแล้วนะคะ ท่านก็เก็บรวบรวมพวกโบราณวัตถุส่วนใหญ่เอามาไว้ที่วังจันทร์เกษม ก็บางส่วนถ่ายรูปไปให้ได้บางส่วนนะคะ แต่บางส่วนก็อาจจะไม่ได้ถ่ายไปทั้งหมด แต่ว่า พิพิธภัณฑ์อย่างที่บอกค่ะ ต้องมาเดินเอง ตอนนี้ ที่อยู่ในห้องจัดนิทรรศการที่บริเวณ อาคารตัว L นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอาคารมหาดไทยนะคะ ก็เป็นอาคารสีเขียวๆนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายอยู่ทางห้องริมสุดเลยนะคะ เลยห้องที่เป็นจารึกของอยุธยามานะคะ เป็นห้องจัดนิทรรศการของพระยาโบราณราชธานินทร์ ในนี้จะมีเป็นอนุสาวรีย์ครึ่งตัวนะคะ ของท่านพระยาโบราณราชธานินทร์ ชื่อของท่านอีกชื่อหนึ่งคือพรเตชะคุปต์นะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ใช่วันเกิดหรือเปล่าเนี่ย 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2414 ถึง 30 เมษายน 2479 น่าจะใช่นะ เป็นวันเกิด ใช่ ที่จำได้ละ ท่านเกิดเดือนกุมภาใช่แล้วค่ะ ท่านเป็นสมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่านะคะ ก็คือจังหวัดอยุธยาของเรานี่แหละนะคะ เป็นผู้ที่รวบรวมโบราณวัตถุต่างๆ ในอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ ให้เราได้มีศึกษากันจนทุกวันนี้นะคะ ถือว่าเป็น คุณูปการต่อคนที่ศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์มาก ในห้องนี้จะมีรูปถ่าย นะคะ ของรัชกาลที่6นะคะ ที่เห็นตอนนี้รัชกาลที่6นะคะ นี่มีข้อความด้วยนะคะทุกคน รัชกาลที่6ท่านทรงมี พระราชหัตถเลขาถึง พระยาโบราณราชธานินทร์เอาไว้นะคะ คือให้ประทานพระรูปมานะคะ แล้วก็เขียนว่าให้พระยาโบราณราชธานินทร์เป็นเครื่องหมายความไมตรีที่ได้มีแก่กันมาช้านาน และพอใจในโบราณคดีด้วยกันนะคะ ลงวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2464 นะคะ แล้วก็มีรูปของรัชกาลที่ 5 ด้วย คือพระยาโบราณราชธานินทร์เนี่ยท่านเกิดในยุคของรัชกาลที่ 5 นะ ใช่ไหม รับราชการมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเราไปที่พระราชวังโบราณที่พระพาตรีมุขนะคะจำได้ไหมคะว่ากี้เคยพาทุกคนขึ้นไป แล้วก็ หน้าบันของพระพาตรีมุขเนี่ยจะเป็นพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 5 นะคะ เขียนถึงพรเตชะคุปต์นี่แหละนะคะว่า คล้ายๆเหมือนพี่จำข้อความไม่ได้แล้วนะแต่ว่าเป็นข้อความระบุถึงท่านพระยาโบราณราชธานินทร์ ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่5ท่านทรง มาที่วังโบราณนะคะแล้วก็ ตอนนั้นมีการจัดพระพาที่ประทับที่พระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทนะคะแล้วก็บริเวณพระพาตีมุกเนี่ยได้มีการบูรณะใหม่ ภาพเก่าๆเนี่ยจะมีเป็นข้าราชมี ชาวเขาเรียกอะไรนะคะชาวบ้านเนี่ยค่ะมารอรับเสด็จรัชกาลที่5กันมีรูปภาพเก่าๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่5อันนี้ท่านก็ทรงมีพระราชหฤทัยเลขาถึงพระยาโบราณราชธานีเหมือนกันนะคะว่า เดี๋ยวนะ จุลจอมเกล้าใช่ไหม ให้พระยาโบราณ ราชธานินทร์ นะคะ <laughs> เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพให้นะคะทุกคนอันไหนเก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บอันนี้เป็นภาพถ่ายฝีมือของพระยาโบราณราชธานินทร์นะคะ นี่ท่านถ่ายเอาไว้เยอะเลยได้รับรางวัลด้วยนะคะเป็นรางวัลเหรียญเงิน เท่าที่กี้เห็นก็คือจะเป็นภาพ เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนเป็นผนังของวัดไหนสักวัดหนึ่งอะ จำไม่ได้ว่าวัดไหนอ๋อแล้วอันนี้เป็นไอ้นี่ค่ะทุกคนเป็นรูปโขนเรือนะคะอันนี้จัดแสดงอยู่ที่วัง ที่พิพิธภัณฑสถานท่าเจ้าสามพระยา อันนี้ปราสาทนครหลวง นะคะ อันนี้ที่ไหนเนี่ย อ๋อนี่วังจันทร์เกษมอันนี้วังจันทร์เกษมค่ะที่พระที่นั่งที่พระพา จตุรมุขนะคะแล้วก็นี้บริเวณทางด้านข้างวังจันทร์ อันนี้วัดอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ภาพเก่ามากค่ะทุกคน ภาพที่ท่านพญาโบราณราชธานินทร์ถ่ายนี่ได้รางวัลเหรียญเงินนะคะทุกคน แล้วก็มีหนังสือนะคะมีภาพถ่ายของท่าน ในช่วงแต่ละวัยนะคะ นี่ มี เดี๋ยวนะทุกคนมีสแตมป์ด้วยมีสแตมป์ด้วยค่ะทุกคนนี่ มีภาพเขียนมีภาพฝีพระหัตถ์ ของรัชกาลที่6วาดให้ด้วยนะคะ แสดงให้เห็นว่า ท่านพระยาโบราณราชธานินทร์เนี่ยกับรัชกาลที่6น่ะน่าจะเป็นเพื่อนกันนะที่สนิทกันพอสมควรนะคะจะดูจากข้อความต่างๆหีบใส่เสื้อผ้าโอ้โหทุกคน เดี๋ยวกี้จะถ่ายภาพให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นเตียงนอนค่ะทุกคน นึกถึงเรื่องนี้เลยทุกคนบ่วงปัญจธรน่ะเคยดูไหมเตียงสมัยโบราณนะคะ ไปที่วังนารายณ์นะคะไปที่พระที่นั่ง จำชื่อไม่ได้ละพระที่นั่งอะไรนะที่รัชกาลที่4ท่านทรงสร้างไว้อะชั้นบนนะคะก็มีเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็นเตียงคือสมัยก่อนจะเป็นเตียงสไตล์อย่างเงี้ยนะคะสวยงามมากจริงเลยเตียงโบราณอันนี้พัด เหมือนในนี่เลยทุกคนพัดเหมือนขงเบ้งเลยอะทุกคนเคยดูเรื่องขงเบ้งไหมสามก๊กอะพัดเป็นพัดขนนกอะ เท่มากเลยค่ะ แล้วก็มีเสื้อ คอกลมสมัยโบราณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของท่านนะคะแล้วก็มีรูปถ่ายต่างๆนานา มีหีบไม้ เอ้ยทุกคนหีบไม้แบบนี้บ้านกี้ก็มีเหมือนกันถ้าคนที่แบบมี ปู่ย่าตายายเก่าๆแก่ๆนะคะก็ยังพอมีบ้างนะโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นไม้ๆแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ โหกระจกนี่แบบ original เลยค่ะทุกคน กระจกสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีความแบบ ที่เรียกไม่ถูกนะว่าเป็นอะไรนะแต่ว่ามันดูมีมันคลาสสิกมากนะคะกระจกแบบเนี้ย ถ้าคนที่มีของเก่าๆแบบนี้เก็บไว้นะคะทุกคนเก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกหลานเลยอะ ชุดล้างหน้ากระเบื้อง อันนี้ถ้าเป็นของท่านพญาโบราณราชธานินเนี่ยเขาจะเป็นชุดล้างหน้าแบบกระเบื้องเคลือบใช่ไหมแต่ถ้าวันนั้นที่เราไปที่ไหนคะ ของรัชกาลที่4อะของท่านจะเป็นแบบ อลังการมากนะคะเป็นแบบเขาเรียกเป็นสำริดเนาะเป็นขันใหญ่ๆเลยอะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น เก้าอี้นอนเนี่ยค่ะเก้าอี้นอน ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ตู้เย็น ไม่ใช้ไฟ โห แล้วก็เตารีดสมัยโบราณนะคะ เขาไม่เรียกว่าเตารีดนะคะทุกคนเขาเรียกว่า a close paste ก็คือก๊อปปี้ ที่อัดผ้าให้เรียบเอาผ้าใส่ลงไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะอันนี้บางบ้านอาจจะมีแต่บ้านกี้ไม่จะเป็นแบบนี้ของกี้จะเป็นเตารีดที่เอาถ่านใส่ลงไปนะคะประมาณนี้ ก็โอเคค่ะประมาณนี้โอ้อันนี้เป็นเครื่องเสียงค่ะทุกคนโอ้โหเป็นเครื่องเสียงอารมณ์แบบเป็นแผ่นเสียงใหญ่ๆอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมคะประมาณนี้แล้วก็โต๊ะทำงานประมาณนี้ค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะพิพิธภัณฑ์เนี่ยจริงๆแล้ว ที่เคยดูรายการที่เขามาถ่ายทำนะ หลายๆหลายๆรายการเลยที่เขาขอมาแล้วก็มาถ่ายทำได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ความรู้สึกของเราเนี่ย มาเดินพิพิธภัณฑ์ต้องมาเดินเองนะความรู้สึกของกี้เป็นแบบนั้นนะ คือพอเราได้มาเห็นของจริงๆได้รู้เรื่องราวสตอรี่ต่างๆเกี่ยวกับของเหล่านี้ที่มีอยู่น่ะ มันจินตนาการแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ เคยดูรายการอื่นๆที่เขามาถ่ายทำแล้วล่ะแต่มันไม่หนำใจต้องมาเองนะคะ ก็มาพิพิธภัณฑ์ที่ วังจันทร์ก็อย่าลืมเดินเลยมาที่ห้องนี้กี้ว่าทุกคนคงเดินมาแหละแต่เพียงแค่ว่าจะได้เข้ามาดูละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ท่านทรงมีคุณูปการต่อชาวอยุธยามากจริงๆนะคะเพราะว่าสมัยก่อนตอนอยุธยาเราเสียกรุงเนี่ย คือชาวบ้านในยุคนั้นเนี่ยนะคะเขาไม่รู้หรอกว่าพวกอิฐหินดินทรายเหล่านี้มันมีค่าหรือมีความสำคัญแค่ไหน บางคนก็เอาไปสร้างบ้านบางคนขโมยไปขายใช่ไหมคะ แล้วก็สร้างที่ลุกล้ำในพื้นที่ที่เป็นแหล่งโบราณสถาน ปัจจุบันนี้เนี่ย คือสถานที่ที่เราเหลือๆอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ 100% แต่ต้อง ถือว่าเป็นบุญคุณที่ท่านพญาโบราณราชธานินทร์เนี่ยท่านทรงแบบรวบรวมเอาไว้นะคะ มีรูปถ่ายที่ท่านถ่ายกับ กรมพระยาดำรงด้วยนะคะเอ๊ะใช่กรมพระยาดำรงไหมอ่ะเดี๋ยวกี้ดูใกล้ๆก่อนนะ เพราะว่ากรมพระยาดำรงท่านเคยมาที่วัดมงคลบพิตรด้วย เดี๋ยวนะคะ รูปคณะผู้ว่า โห <laughs> แล้วลายมือสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาจะเขียนแบบเล่นเส้นทุกคนเห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นลายมือแบบตวัดหางอะเล่นเส้นอะ คือเขียนสวยแต่อ่านไม่ออกเดี๋ยวก่อนนะคะ มีรูปพระยาโบราณราชธานินทร์แต่ว่าเอ๊ะรูปนี้ไม่น่าจะมีท่านพระยากรมพระยาดำรงไม่น่าจะมีนะคะ เพราะว่ารูปที่กรมพระยาดำรงมาถ่ายหน้าวัดมงคลเนี่ยจะเป็นรูปที่ท่านขี่ช้างนะคะแล้วก็มากับพระสหายหลายคน แต่ว่าในภาพนี้ไม่ได้ระบุว่ามีกรมพระยาดำรงนะคะ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนี่ท่านเป็นบิดาแห่งโบราณคดีนะคะถ้าหลายคนไม่รู้ก็ต้องรู้ไว้ซะต้องควรจะรู้นะคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ต้องรู้นะคะเพราะว่า ท่านเนี่ยถือว่าเขียนหนังสือเป็นพันๆเล่ม น่าจะพันกว่าเล่มอะนะคะไม่รู้ว่าชีวิตนี้กี้จะได้อ่านหมดหรือเปล่านะคะถือว่าเป็น บุคคลที่มีความสำคัญต่อ โบราณคดีมากทีเดียว โอเคค่ะเดี๋ยวเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูกันนะคะแล้วก็ใครมาที่พิพิธภัณฑ์ก็แวะมาเดินห้องนี้นะคะอย่างที่บอกว่าต้องมาดูเอง นะคะมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับท่านพระยาโบราณราชธานินทร์ บุคคลสำคัญของจังหวัดอยุธยาของเรานี่แหละนะคะ โอเคค่ะ